พี่เบ้าคิดว่าการอยู่ใต้อะ
แล้วก็จากการแข่งต่างๆก็
สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคนที่ติด FIBO ที่ได้ทุนเพชรพระจอมเกล้านะครับด้านวิชาการเดี๋ยวเรามาถามกันเดี๋ยวว่ามีการเตรียมตัวในเรื่องของรูปเล่มยังไงบ้าง
ผมตอนแรกผมก็ไปแข่งพวก งานเชิงวิชาการมาก่อน มีงานเชิงวิชาการมีพวกการแข่งขันระดับประเทศเช่น Thailand CanSat Rocket Award ให้พวกนี้อ่าเป็นตัวชูว่าเราสามารถทำงานแข่งจริงๆได้ แล้วก็จากการแข่งต่างๆก็เอามาจัดลงในพอร์ตให้เป็นระเบียบให้อ่านง่ายเรียงตั้งแต่ตัวว่าระดับผลงานจากใหญ่ที่สุดจนมาน้อยที่สุดตรง เอส โอ พี เป็นส่วนที่สำคัญมากขอให้ทุกคนตั้งใจเขียนก็
แล้วในเรื่องของการสัมภาษณ์ล่ะครับมีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
ในช่วงการสัมภาษณ์ก็ตอนแรกไปสอบถามรุ่นพี่มาก่อนว่าปีก่อนหน้ามีการสัมภาษณ์ยังไงบ้าง ที่ดูมาคือว่าเขาจะให้สัมโจทย์แล้วก็ทำต่อกับอาจารย์ว่าเราเข้าใจตามสิ่งที่เราเขียนไปจริงๆไหมอืมก็ประมาณนั้นเลย
มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆแฟบสิบสามบ้างไหมครับ
สำหรับคนที่อยากจะมาเป็นทุนแพทย์วิชาการด้วยกัน ขอให้เก็บเกรดเยอะๆเก็บผลงานเยอะๆผลงานเชิงวิชาการแล้วก็เตรียมสัมภาษณ์มาดีๆนะครับ
คิดว่าอะไรเป็นส่วนที่ยากที่สุดของทุนเพชรด้านวิชาการครับ
สำหรับ ส่วนที่ยากที่สุดก็คิดว่าส่วนสัมภาษณ์นี่แหละแล้วก็ส่วนยื่นพอร์ตกันเพราะว่าส่วนยื่นพอร์ตห้องวิชาการเขาจะรับหนึ่งคนต่อหนึ่งคณะเท่านั้น
พี่เบ้าคิดว่าการอยู่ใต้อะมันส่งผลแล้วมีอุปสรรคต่อการเข้า FIBO ไหมพี่เบ้า
อ๋อสำหรับผม ไม่ค่อยมีนะคือด้วยความที่ผมอยู่โรงเรียนจุฬาภรณ์นครศรีธรรมราชมาด้วยเพราะงั้นค่อนข้างจะเก็บพอร์ตง่าย
ขอบคุณมากๆเลยครับพี่เบ้า